สุจีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่วันหยุดยาว แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pp the Creative นะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่บาหลีเช่นเคยค่ะ หลังจากที่ปอเปียะนะคะ ได้เดินทางมาถึงบาหลีเพื่อชม Miss Grand International รอบบาหลีอังกุง แล้วก็รอบ Golden Pool Party นะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสทำคอนเทนต์สัมภาษณ์พี่วัดด้วยนะคะ วันนี้พี่ณวัฒน์ก็เลยพามาเลี้ยงข้าวใกล้ๆกับโรงแรมเดอะสมินยักษ์ที่พักของเรานั่นเอง หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ ว่านอกจากพี่วัดเนี่ยจะเก่งในเรื่องของการทำธุรกิจนางงามแล้วพี่วัดยังเก่งในการเลือกร้านอาหารอีกด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าไปหาร้านนี้มาเจอได้ยังไงนะคะ และร้านอาหารที่พี่วัดพาปอเปียแล้วก็ทีมงานมากินนั่นก็คือร้านเสี่ยวชูนั่นเองนะคะ อันนี้บอกเลยนะคะว่าพี่วัดเนี่ยสุ่มเลือกนะคะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าหน้าตาเมนูเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาทอดราดซีอิ๊วน่ากินมากเลยคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นโจ๊กค่ะ มีโจ๊กแล้วก็มีปาท่องโก๋ด้วยคุณผู้ชม แล้วนี่ก็จะเป็นข้าวผัดโกเล้งนะคะ ส่วนมากกับข้าวที่นี่ก็ราคาประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น รูเปีย Indonesia นะคะ หรือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงสามร้อย บาทบ้านเราค่ะ คือต้องบอกนะคะว่าพี่ณวัฒน์เนี่ยดูแลทีมงานทุกคนอย่างดีมาก เพราะทีมงานทุกคนเนี่ยทำงานกันมาอย่างเหน็ดเหนื่อยนะคะ นี่แล้วก็อาหารก็มาแล้วนะคะ ที่เราสั่งกันมานะคะ อันนี้บอกเปียไม่ได้สั่งหรอกพี่วัดเป็นคนสุ่มเลือกมาให้เองนะคะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ ว่าแต่ละอย่างเนี่ยอร่อยกันหรือเปล่านะคะ ก็จะมีผัดเต้าหู้แล้วก็ผัดวุ้นเส้นใส่ปลาหมึกนะคะแล้วนู่นก็จะเป็นข้าวผัดใส่แหนมค่ะ มาร้านอาหารจีนเครื่องดื่มก็ต้องเป็นชาร้อนนะคะ และนี่ก็เป็นเมนูซุปมะเขือค่ะ พี่ว่าบอกว่าเป็นเมนูสุขภาพนะคะ ไปที่ไหนก็ต้องกินค่ะ ซุปมะเขือนี้ก็คืออุ้ยนี่ตักไม่ขึ้นนะคะ อายเขามากเลยอ่ะเดี๋ยวตักอีกชิ้นหนึ่งแล้วกันนะคะ คือหน้าตาเนี่ยมันอาจจะแบบดูไม่ค่อยน่ากินนะคะ แต่ว่าเวลาปอเปี๊ยะกินแล้วเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าดมกลิ่นแล้วแบบมันหอมมากอ่ะกินเข้าไปอามเป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมดูสิหน้านะ โอ้มันกินได้มันอร่อยนะคะ เห็นไหมชูนิ้วเลยแท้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 และนี่ก็คือปลาทอดที่ราดน้ำซีอิ๊วนะคะ บอกได้เลยวันนี้คือแบบหน้าตาน่ากินมาก คือปอเปี๊ยะกับพีเตอร์เนี่ยมองเมนูนี้นานมากเลยนะคะ แต่ว่าไม่กล้าสั่งค่ะจนกระทั่งพี่ว่าบอกว่าสั่งเลยเราก็เลยแบบเฮ้ดีใจกันมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูนะคะ นี่เขาก็จะหั่นแบบมาเป็นเนื้อแบบนี้นะคะ แบบไม่มีก้างเลยนะคะ คุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันหน่อยนะคะงำงำงำของทอดเวลาแบบร้อนๆนะแล้วราดน้ำซีอิ๊วที่แบบมันเค็มมันหวานมันดูน่ากินมากแล้วแล้วที่พี่วัดถือในมือตอนนี้นั่นก็คือเป็ดทอดนั่นเองนะคะคุณผู้ชมเอ้ยอันนี้ทอดหรือย่างเดี๋ยวขอดูใกล้ๆก่อนพอดีก็ลืมมาแล้วนะคะถ่ายมาวันหนึ่งละอันนี้เป็นเป็ดทอดนะคะ คือหน้าตาน่าอร่อยน่ากินมากเลยนะคะคือเขาหั่นมาเป็นชิ้นแบบพอดีคำเลยนะคะ ไม่ต้องมานั่งแงะนั่งงาแล้วก็มีน้ำจิ้มหวานๆด้วยนี่ปอเปี๊ยะจิ้มแล้วนะคะงำกินเข้าไปค่ะว้าว เวลาปอเปี๊ยะกินอะไรแล้วตาลุกวาวแบบนี้แปลว่าอร่อยมากนะคะ และปิดท้ายด้วยเมนูถั่วฝักยาวผัดไข่เค็มอันนี้อร่อยมาก หลังจากกินของคาวเสร็จนะคะแล้วเราก็มากินของหวานที่ร้านไอศครีมโยเกิร์ตค่ะ อันนี้เป็นโยเกิร์ตแบบเพื่อสุขภาพนะคะ พี่วัดไม่รู้ไปหาของอร่อยแบบนี้มาจากไหนนะคะ ก็พาพวกเรามากิน อันนี้ของพี่เต้ยนะคะพี่เต้ยทำเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องแบบมาการเลือกรสชาติของโยเกิร์ตกันก่อนค่ะนี่จะเป็นรส plain โยเกิร์ตนะคะ พนักงานบอกว่าต้องเลือกรสนี้นะคะ เพราะว่า popular ที่สุดแล้วปอเปียะก็เลยใส่ทั้ง plain โยเกิร์ตแล้วก็บลูเบอรี่โยเกิร์ตมาด้วยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นการเลือกผลไม้ท็อปปิ้งค่ะคุณผู้ชมมีผลไม้สดให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็จะมีทั้งแก้วมังกรสตรอเบอรี่แคนตาลูปแตงโมเยอะแยะมากมายเลยนะคะนี่จะเป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ปอเปียะมานะคะพี่วัดก็พามาทั้งสองวันเลยนะคะอันนี้ก็คือแบบจิกชุดราตรีมาเลยคุณผู้ชมเพราะว่าเพิ่งจะถ่ายคอนเทนต์สัมภาษณ์เหมือนมีเทเรซ่าแล้วก็ควีนเทียนเสร็จนะคะขอบคุณชุดสวยๆจากแบรนด์ทีสิทธิ์กูตูด้วยนะคะตักท็อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะเราก็มาเลือกน้ำเชื่อมในการราดเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบกินหวานติดหวานนะคะก็จะมีน้ำเชื่อมแบบคาราเมลแล้วก็มีน้ำเชื่อมบลูเบอรี่น้ำเชื่อมสตรอเบอรี่อันนี้ปอเปียะเลือกน้ำเชื่อมบลูเบอรี่นะคะเพราะว่าบลูเบอรี่เนี่ยมันช่วยบำรุงสมองนะคะแล้วก็มีวิตามินเยอะมากเลยนะคะอ่ะบีบเสร็จแล้วนะคะอย่าบีบเยอะนะคะเดี๋ยวมันแพงค่ะ <laughs> เพราะว่าพวกนี้เนี่ยเขาต้องชั่งกิโลขายนะคะคุณผู้ชมนี่ก็มาชั่งน้ำหนักนะคะว่ากินไปทั้งหมดเนี่ยกี่กรัมกี่ขีดกี่กิโลนะคะอันนี้ก็คือมีเจ้าภาพเลี้ยงอีกแล้วนะคะก็จะเป็นพี่ณวัฒน์นะคะเป็นคนเลี้ยงให้นะคะทั้งสองครั้งเลยนะคะที่มาร้านโยเกิร์ตร้านนี้นะคะขอบคุณเจ้าภาพนะคะขอให้เจ้าภาพจงเจริญคิดทองก็ได้ทองที่เงินก็ได้เงินนะคะแต่ว่าตอนนี้ปอเปียอยากได้มงแรกมาฝากคนไทยมากๆเลยนะคะที่ร้านนี้นะคะเขาก็จะแบบมีที่นั่งเก๋ๆให้เราได้แบบนั่งพักผ่อนแล้วก็นั่งเมาท์มอยกันนะคะนี่พี่วัดกินแบบหมดแล้วหมดเกลี้ยงเลยงงมากคุณผู้ชมบอกเปียเพิ่งจะมานั่งโต๊ะนะคะนี่บอกเปียกำลังเก็บเงินเข้ากระเป๋าตัวเองนะคะเพราะว่าพี่วัดไม่ให้ออมให้ออกเงินนะคะขอบคุณพี่วัดอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่โอ้โห ไม่ได้ถ่ายอะไรของพี่วัดเลยเพราะพี่วัดกินไม่เหลือให้ปอเปียะถ่ายเลยนะคะแกเป็นคนทำอะไรรวดเร็วมากเห็นแกเป็นคนพูดอะไรตรงแล้วก็ฟาดแรงๆเนี่ยจริงๆแกเป็นคนที่แบบมีมุมที่น่ารักแล้วก็จิตใจดีมากๆเลยนะคะเวลาอยู่กับพี่วัดเนี่ยจะได้ข้อคิดหลายๆอย่างนะคะแล้วก็ได้กินของอร่อยด้วยค่ะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของโยเกิร์ตที่เราแอบถ่าย story ใน ไอ จี กันไปนะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นของปอเปียะของพี่เต้ยแล้วก็ของพี่เอนะคะกินเสร็จนะคะเราก็เดินทางไปที่ห้องซ้อมเพื่อไปดูนางงามผู้เข้าประกวด Miss Grand International ครบรอบสิบปีที่อินโดนีเซียซ้อมกันนะคะคุณครูกำลังลองใส่ชุด Opening Show ล้อเล่นนะคะควีนเดียนก็งงไปเลยนะคะอันนี้คุณครูกำลังโชว์ใส่ชุดนอนที่ Miss Grand Indonesia เอามาให้เป็นของฝากนะคะหรือว่าเป็นของขวัญที่ระลึกจากอินโดนีเซียนั่นเองนะคะโอ้ยน้องอดีนาจูรี่ก็มีของมาให้ปอเปียด้วยนะคะก็เลยเซลฟี่ไปสักหนึ่งแมทนะคะเพื่อเป็นการขอบคุณแล้วก็เก็บไว้ดูเป็นความทรงจำนะคะหลังจากนางงามซ้อมเสร็จนะคะพวกเราก็กลับมากันที่เดอะเซมิยักรีสอร์ทแอนด์สปาค่ะเจอมามีแล้วก็ควีนเทียนกำลังกินโยเกิร์ตที่เราแบบไปร้านมาเมื่อสักครู่นี้นะคะเพราะว่าเราแอบไปป้ายยามามีเทเรซ่าแล้วก็ควีนเทียนว่าโยเกิร์ตร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะจะบอกว่าควีนเทียนเนี่ยเป็นคนที่เป็นกันเองมากๆเลยนะคะต่อให้แบบเป็นควีนแล้วก็ตามและนี่ก็จะเป็น น้องน้องอะไรให้ทายของเราหาของฝากมาให้เราเป็นน้องมีมีกันสุดาชนาคีรีหรือว่าอีอีอ่าวโทมิสแกรนด์เมียนมานะคะ วันนี้เขาบอกว่าไปการทำกิจกรรมแล้วก็ได้ช้อปปิ้งฟรีมานะคะ ก็เลยไปช้อปปิ้งของมาฝากพี่ปอเปียด้วย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น้องมีมี เห็นน้องๆทำกิจกรรมเหนื่อยแบบนี้นะคะ แต่ว่าทุกคนเนี่ยยังมีแรงยังมี energy แล้วก็มีพลังงานความสดใสที่น่ารักมากๆเลยนะคะ พี่ปอเปียก็อยากจะฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ให้โชคดีในการประกวด Miss Grand International ครบรอบ สิบ ปีที่ประเทศอินโดนีเซียด้วยนะคะปอเปียอาจจะไม่ได้สัมภาษณ์นางงามอะไรเยอะมากมายนะคะ เพราะว่าตอนนี้กิจกรรมนางงามเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าถ่ายคอนเทนต์เก็บมาฝากทุกคนไว้แน่นอนนะคะ แต่ว่าเป็นคอนเทนต์อะไรนั้นต้องรอติดตามดูนะคะ ยังไงทุกคนก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
บ้างหรือยังคะ
ปอเปียก็จะหาของรางวัลที่เป็นของฝากให้กับคนที่แชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ
ว่ายน้ำทุกวันเลย
นั่นก็จะเป็นของฝากที่เป็นของที่ระลึกจากนางงามนั่นเองค่ะ ยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย